สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
แม่น
ตอนนี้แม่บ่าวลุงเพิ่นกำลังสิ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวลุงพี่น้อง
สิเฮ็ดหยังนี่
อันนี้นั่น
คั่ว
อันนั้น
อันนี้คั่วกุ้งเนาะ อันนี้ป้าสิเฮ็ดหยังป้า
คั้นส้มเห็ด
คั้นส้มเห็ดพี่น้อง ป้าเพิ่นสิคั้นส้มเห็ด เห็ดนางฟ้าบ่าวมีเอามาเด้เนาะ
แม่น
กุ้งนั่นต้องขอบใจแม่บ่าวต้า
เออ กุ้งนี่ขอบใจแม่บ่าวต้าพี่น้อง เพิ่นเอามาฝาก
แม่บ่าวต้า
มีกุ้ง มีหยังแหน่ มีกล้วยบ่ เห็นเพิ่นเอามานะ
มีกล้วย มีมะกอก
เออ ครบสูตรเลยเนาะ
ครบสูตร
ปิ้งหยังอะนะ
หนู
หนูนี่ไผเอามา
โอ้ย จักแม่นเพิ่นเอามาแต่มื้อใด
เออ หนูแต่เหิงแล้วเนาะ ป้าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดส้มเห็ดนางฟ้าพี่น้อง วานนี้เฮ็ดไปแล้วส้มผัก
วานนี้ส้มผัก
มื้อนี้เฮ็ดส้มเห็ด
กินได้ละส้มผักก็ได้
ช่วงนี้มีแต่ส้ม มีแต่เห็ดส้มพี่น้อง
ช่วงนี้กินส้มอย่างเดียว เอ้า
โดดนำก็มี ใส่หยังแหน่ป้า ใส่หยังแหน่เห็ดส้มผักนี่ เออ เห็ดส้มเห็ดนี่
กระเทียม
กระเทียม เกลือ
ข้าวคือเก่าแหละ
เออ แต่ว่ามีกระเทียมมาเพิ่มเนาะ
กระเทียมเพิ่มตัวนี้
คันเห็ดส้มผักบ่ได้มีกระเทียมเนาะ
บ่แล้ว
เห็ดส้มเห็ดนี่มีกระเทียม จักมื้อจังสิกินได้เห็ดส้มเห็ดนี่
โอ้ย มื้อแลงก็กินได้
โอ้ ยังก็ไวกว่าส้มผัก 2 ชั่วโมงก็กินได้อยู่ เฮาต้องนึ่งก่อนนะพี่น้อง นึ่งให้มันสุกจั่งเอามาเฮ็ด มื้อแลงก็กินได้ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ไวเกินอันนี้
ได้เด้อยาย เฮ็ดคือต้นกินหม่องใดยังน่ะ แจ่วน่ะคือเข้มแท้
เอ้า ไปอันมาไก่ว่านี่
บ่เข้มได้ไดแล้วว่ะ
สบายดีป่ะลุง
บ่าวลุงพี่น้อง
มีแต่เกลือเพิ่นว่า เห็ดอันบ่ได้ซาวเพิ่น
ใครกี่น้อยเขาไปไส
ไปนำลุงนี่
เอา คือตอนนั้นเห็นรถลุงออกไปแล้วเขาเจ้าอยู่ในหน้าบ้านเจ้าเสี่ยว
ซ้อนรถจักรตาไป
ขี่รถจักรไปบ่
แม่น เอาไปวิทย์แล้วคือพ่อนำหลังอยู่ คิดว่าเราสิคิดว่าบ่ทันได้ไปนะ เราก็เลยยังซึ้งอยู่ถ่าไปแล้ว เพราะว่าปื้ดไปปลาแล้ว
ก็เลยพากันขี่รถจักรไปบ่
อ๋อ ถ้าเราสิไปรถจักรมา
เออ เพิ่นว่าสิขี่รถจักรไปเอง สองแม่ลูกกับข้าป้านะไปเฮ็ดสีผมอีกแล้ว
แม่น
โอ้ย ช่วงนี้เข้าแต่ร้านเนาะ เริ่มหอมแล้วพี่น้องหอมกระเทียม เริ่มหอมกระเทียม เตรียมออกมากับกินเห็ดเนาะ กินไวกว่าส้มผักอีก 2-3 ชั่วโมงก็กินได้
มันสุกแล้วเนาะ
ส้มหลายบ่แซ่บ
ส้มหลายมันก็แพ้เสียท้องเนาะ
แม่บ่าวดาวมาเว้าอันดองก็บ่พ้อไผจักคน
เอออันกายออกมาแต่เฮ็ดเวียกรวมเห็นเพิ่นในสามแยกนี่
มากินข้าวอยู่นี่แหละ
เออ
หาข้าวกับนึ่งเห็ดนั่นแหละให้กินว่าจะกินข้าว
เออเห็นย่างย่าง
โอ้ยย่างจักแม่นจักบ้านแล้วว่า
พากันย่างไปบ่เดี๋ยวนี้
ย่าง
ก็แล้วว่า ขี่รถขี่ลาง
น่าสิเป็นตาสิบ่รอดบ่
มาบอกว่าบ่มีคนอยู่บ่
มาบอกว่าบ่มีไผอยู่
มีแต่แขก
<laughs> มีแต่แขกอยู่
มีแต่แขก
เจ้ามาถึงเลย
อืม
ไปกินยาลูก กินยาข้าวยาวมาว่ะ
เจ้าน่ะเฮ็ดหยัง
ไปนั่งนอนเล่น
เข้ามาเด้อ
โอ้ยมาใส่ลูก
เตรียมสิใส่นะเนาะ อุ้ยงามขึ้นกว่าเก่านะเฮ้ย
มื้อใดป้าเพิ่นมาบอกนะ
มื้อวันอาทิตย์
ไปเลย
แม่บ่าวดาว
มาหาเลย
มาเลยหาบ่พ้อ
ย่างมาสองไอ้น้อง
กับไผแม่ใหญ่อยู่
มาหาข้าวให้กินอยู่นี่แหละกับหนึ่งเฮ็ด
โอ้
<laughs> โอ้หยัง
มาบอกคนจนหิวข้าวก็เลยนี่
พายติบข้าวโอ้ยเอา
สบายดีพี่น้อง
ห้องย่างเลยเนาะย่างไป
ไปข่าวน้ำ
เบิ่งหนัง
บ่แม่นน้องคอยย่างแล้ว
เอื้อย เอื้อยอันขึ้นแต่ทางนั้นแล้วก็ไปเลย
ปิ้งหนูต่อเด้
อ่าลง
พากันย่างย่างกับเอื้อยโอ้ย
บ่กินข้าวหิวข้าว
ไปแน่
ส้มผักก็มีหัวบอกว่ากูคนหั้นแล้ว
ในเฮือนนี่นะ
แน่นะ
ให้เราเปิดทุกมาเลย
แม่บอต้า
เออจะได้ค่อย
วันที่ 10เนาะวันอาทิตย์พี่น้อง
ก็คงว่าเอามาให้เจ๊ดำอยู่เฮือนเด้อหาว่าก็มา
วันอาทิตย์เนาะจากวันที่เท่าใดแล้ววันอาทิตย์เฮาก็จำบ่ได้ แต่ว่าวันอาทิตย์
วันอาทิตย์มื้อ 7 ค่ำ
มื้อ 7 ค่ำถึงวันที่ 10บ่หรือวันที่เท่าใดวันที่ 9บ่
จักแล้ว
คันบ่ 9 ก็ 10นี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าวันอาทิตย์นี่แหละวันอาทิตย์
หาวันอาทิตย์สิฮอดมื้ออื่น
เออมื้อวันอาทิตย์มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละมื้อนี้วันจันทร์
บอกเบิดเฮือน
เฮือนไปแล้วบอกเฮือนมา
บอกว่าเขาบ่ได้บอกดอกเขาสิให้ปากดามาบอกใหม่
มาเห็นย่างต้อยๆนำหลังกันเมื่อ
มาแต่บ่ได้หนูน่ะ
โอ้ตั้งแต่มื้อกู
พายติบข้าวบ่
อยู่ข้าวแล้วก็ดังเด้อ
พายติบข้าวพร้อมบ่
ว่าหิวข้าวก็กินโลดแล้วเฮ้ยเต็งหากันหนึ่งชุก
เฮ็ดนะ
เฮ็ดหนึ่งสุกเทิงแล้วเฮ็ด
ข้าวหั้นแล้ว
นี่เห็ดนะตัวนี้บ่
อะไรตัวนี้
อันเฮ้ย พันได้ใส่หยังได๋
เด้นะ ตักทำแม่นะ
ใส่เกลือแป้งนัว
อันกุ้งนะ ตักโลด ขั่วกุ้ง
ใส่เกลือแป้งนัว
แม่ตาเอามาฝากพี่น้อง
คันมักอันนั้นก็
แล้วข้าวป้าเพิ่นก็ก้อย
ส้มบักนาว คันอันนั้นก็ได้ เบิ่งสิซิม
เป็นอะไรป้า
ส้มแล้วเนาะ
ส้ม ว้าย คันส้มบ่กินแล้วกันนี่ มันบ่คั้นเลยสิส้มเลย เพื่อค่ำนี่มันก็ห้วย ไปทางใหม่แล้ว
เทน เทนเอากระปุกมาหน่อยเทน
ใส่กระปุกเอากินเทื่อเดียวโลดเนาะ เทเทื่อเดียวโลด คันห่อมันหลายเทื่อ
มันเฮากินบ่เบิดก็ตั้งกระปุกเก่า
มันบ่เสียบ่
น้อยแม่น
ข้อยว่าย่านมันเสีย
ตักกินเทื่อละน้อย
เออ
เปิดนะแม่อีลุง
มันบ่เต็มบ่ บ่เต็มดอกเนาะ
ป้าค่าอยู่นี่
เกลี้ยงอยู่ดอกป้า ล้างแล้ววานนี่
ให้ห่วง
เอาโลด
บ่สะอาด เอาลงจะล้างใหม่
<laughs> ล้างทั้งเห็ดพอก
แล้วเทเห็ดออกจะล้างใหม่
<laughs> มันก็บ่ได้ล้างแล้วกันปานนั้นเลย
ก็เห็ดลงแล้วมันก็กินลงแล้วเนาะ วันพฤหัสวันพุธก็กินลงแล้ว
ซิมได้
ซิมโลด มันสิเป็นหยัง
มันสิคาคอแล้ว
<laughs> คันบ่กลืนกับหยาม
ส้มส้ม
<laughs> ส้มเลยบ่เอ้ย
ส้มแล้ว
ครึ้มคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เนาะ ครึ้มลม ครึ้มลมครึ้มฝน แต่ว่ามื้อนี้อากาศอยากฮ้อนๆ พี่น้อง อากาศออกฮ้อนๆ เนาะ มืดอยู่แต่ว่าอากาศออกอ้าวๆ ฮ้อนๆ นะ ไปหั่นไปนี่ก็ โอ้ย ยากพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นเนาะ บ้านเฮาก็สิเงียบๆ อีกจักหน่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ มันก็กำลังเริ่มขึ้นเนาะ มีดอกหล่นแล้วก็ดอกสลับกันขึ้น แต่ว่าตัวนี้บ่อยากงามปานใดสำหรับเขยหล่า ตัวพี้น่ะไคแน่พี่น้อง มันนั่นน่ะ มันหลายสี มันมีสีชมพูแน่ สลับกัน สีชมพูออกขาวๆ แกมกัน งามตัวนี้ แต่ตัวอื่นบ่อยากงามปานใด กับดอกเศรษฐีนี่แหละงาม เป็นปุ่มอยู่ พู้นน่ะอยู่เทิงพู้น บอนสีอยู่เทิง ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแด่เด้อพี่น้อง ช่องเขยหล่า ฝากเบิ่งฝากชมหลายๆ เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ช่องเขยหล่าพี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี